จังหวัดยามานาชิ นอกจากจะมาชมความสวยงามของภูเขาไฟฟูจิแล้ว ยังมีสวนสนุกที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวโดนใจวัยรุ่น นั่นก็คือสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ จากทะเลสาบคาวาคุชิ ไปสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ การเดินทางโดยรถยนต์มีระยะทางเพียง สอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ฟูจิคิวไฮแลนด์เป็นสวนสนุกที่ ต้องบอกว่าใครที่รักความเสียวไปที่นี่เนี่ยไม่มีผิดหวัง ได้เสียวสมใจ เสียวถึงขั้นที่เรียกว่ามีของที่ระลึกขายเป็นกางเกงใน เพราะว่าบางคนเสียวจน ฉี่แตกครับ
นี่คือเอ่อสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ฮะ เห็นได้ว่า
เปิดแล้วเขาวิ่งกันแบบ
ขณะนี้
คนที่มาเล่นที่ฟูจิคิวเนี่ยเขาจะตั้งความหวังไว้แล้วว่าวันนี้เขาจะเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้าง เราถึงจะเห็นภาพของคนเนี่ยพอประตูเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งกรูเลยไปยังเครื่องเล่นที่เขาอยากจะเล่น ซึ่งเครื่องเล่นส่วนใหญ่ที่อยากจะเล่นเนี่ยมักจะมีคิวยาวนาน ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะนั่นคือรถไฟเหาะฟูจิยาม่าครับซึ่งเป็นรถไฟเหาะที่ มีความสูง มีความชัน มีความเร็ว และมีความยาว
ปกติรถไฟเหาะทั่วไปจะวิ่งนานประมาณ สอง นาที แต่รถไฟเหาะฟูจิยาม่าจะวิ่งระยะเวลายาวนานกว่า สี่ นาทีเลยทีเดียว
คนญี่ปุ่นโตมาด้วยระบบอะไรเนี่ย คนญี่ปุ่นโตมาด้วยระบบอะไรทำไมต้องทำรถไฟแบบนี้
โอ้ยก็ขึ้นไปเจ็ดสิบกว่าเมตรอ่ะ อยู่ไม่ได้อ่ะ
เสียวที่สองนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเสียวที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ ชื่อเครื่องเล่นนี้คือโดตมปะ เป็นรถที่วิ่งออกจากจุดสตาร์ทเนี่ยนะฮะด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่งอยู่ตรงในรถเนี่ยนะครับ พอเขานับ พุ่งออกไปเลย
เฮ้ยเข้าใจ feel คนแบบขี่มอไซค์อ่ะขี่มอไซค์แบบแรงๆอ่ะ นี้เลยเหรอแล้วขี่ไปได้ไงวะเนี่ย
เสียวตัวที่สามคือทาคาบิชะ ทาคาบิชะเนี่ยคือมันเล่นกับความรู้สึกนะครับเป็นรถไฟที่ มันเริ่มต้นจากอย่างนี้แล้วก็วิ่งขึ้นเก้าสิบองศา
มันขึ้นแล้วอ่ะมันขึ้นแล้วอ่ะ
ขึ้นไปจนถึงจุดข้างบนปุ๊บนะฮะก็จะหักลง ทีนี้ตอนหักลงเนี่ยมันไม่ลงทันทีนะครับโอ้โห ไปค้างอยู่ตรงนี้ประมาณสักห้าวิแต่เป็นห้าวิที่นานมากเพราะว่าเรามองไม่เห็นรางแล้วเรานึกว่ามันคงจะต้องหล่นลงไปข้างล่างตัวนี้ เล่นกับความรู้สึกของความเสียวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ตอนขึ้นเก้าสิบแบบหายสวดมนต์แล้วอะสวดมนต์แล้วอะ
เจมเป็นไงฮะ moment moment ตอนนอน
ตัวที่สี่ที่เราไปนั่งกันชื่อตัวเอจะไนกะ เรานั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีตัวล็อกนะครับขาลอยนะฮะแล้วก็ ขึ้นไปแถมมันยังตีลังกาอีกนะครับมันยังไม่พอครับแล้วมันยังหมุนได้อีกครับทั้งเสียวทั้งหมุนทั้งตีลังกาโอ้โหจะบ้าไปแล้ว
เป็นอันเล่นที่เหนื่อยที่สุดเพราะแหกปากตลอดเวลาจริง
พี่เรียกว่าแรงเหรอ เออสบาย
ใครที่จะไปฟูจิคิวเนี่ยมีเครื่องเล่นมากมายนอกจากตัวเสียวๆแล้วนะครับเด็กๆก็ยังสามารถที่จะไปเล่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีโซนโซนให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับก็ใครที่เป็น วัยรุ่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีลูกเล็กก็สามารถที่จะพาไปเที่ยวที่ฟูจิคิวนี้ได้